โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแพ็คพัสดุให้น้องคนนี้นะคะ คือกล่องใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่เป็นน้องคนนี้ โอเค มาดูกันนะคะว่าน้องสั่งอะไรไปบ้างเนาะ โอเค อย่างแรกก็คือเราต้องเอาออกมาก่อนนะ เพื่อที่จะรีวิวให้น้องนะคะ ว่าของน้องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราขอ อ่า ขอแบบเออแป๊บนึงนะ โอเค เราก็จะมารีวิวกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็จะมีเป็นสติกเกอร์สิบหก สิบหก เอ้ย เดี๋ยว สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเจ็ด สิบสี่ โอเค มีสิบแปดม้วนนะคะ อันนี้ก็สองม้วน อ่ะ สองแล้วนะ สอง สี่ หก หกแล้วนะ แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก
สิบเจ็ด
หก แล้วก็สิบแปดนะคะ โอเค แล้วก็ต่อมาเป็นสกูชี่นะคะทุกคน สกูชี่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเค้กหมีหนึ่ง แล้วก็จะเป็นแกะอัลปาก้าตัวนี้อีกหนึ่ง แล้วก็มีแกะสีชมพูอีกหนึ่ง แล้วก็สีขาวอีกหนึ่งนะคะ แกะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเค้กยูนิคอร์นตัวนี้อีกหนึ่งชิ้น นางเงือกหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีเป็นเค้กปอนใหญ่ๆแบบนี้อีกสามชิ้นนะคะ ก็สอง อันนี้สามนะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้อีกหนึ่งชิ้น
อยากได้อัลปาก้าอัลปาก้าน่ารัก
แล้วก็จะมีเป็นไอตัวนี้สองชิ้นนะคะ อันนี้หนึ่ง อันนี้สองนะคะ แล้วก็โดนัทหนึ่งชิ้น เค้กปอนหัวใจอีกหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวนี้อีกหนึ่งนะคะ อ่ะ แล้วก็เป็นเจ้าหมีตัวนี้หนึ่ง มีเป็นเค้กกวางหนึ่ง มีเป็นปังปอนตัวนี้อีกหนึ่งนะคะ เป็นกระต่ายถือแครอทอีกหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นมาการองยูนิคอร์นอีกสองนะคะ
อัลปาก้าน่ารักอัลปา
แล้วก็สายลุงหนึ่งนะคะ โอเค แล้วก็จะมีไอตัวนี้อีกหนึ่งนะ จะเป็นไอน้องบีบีตัวนี้หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไอเจ้า ป๊อปคอร์นคิตตี้อีกสองนะคะ โอเคแล้วก็จะเป็นคัพเค้กเอ้ยเดี๋ยว จะเป็นเค้กตัวนี้อีกสองชิ้นนะคะ จะส่งแบบแฟตเอ้ยจะส่งแบบ เจ แอนด์ ที นะคะ แล้วก็ใส่ของแถมไปให้น้องเนาะ เดี๋ยวยังไงพี่จะขอ drop กล้องไปตอนติดสกอตเทปเสร็จนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นของแถมจากทางร้านนะคะ แถมเยอะแถมน้อยก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน แม่ค้าคือแถมตามที่ตัวเองมีเลยนะ อ่า นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ของแถมทุกคน โอเค เดี๋ยว drop กล้องมาตอนติดสกอตเทปเสร็จนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะทุกคน ติดสกอตเทปทั่วเลยนะ มันจะได้แบบว่าไม่หลุดนะคะทุกคน อันนี้เป็นกล่องมือสองเนาะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย พรุ่งนี้แจ้งเลขให้เนาะ